ขอโอกาสเจ้าค่ะพระอาจารย์ ที่พระอาจารย์บอกว่าโลกนี้เป็นที่ประกาศทิฏฐิจริงๆนะเจ้าค่ะ ทีนี้ก็เลยมามองว่าทิฏฐิของคนทั่วไปอ่ะมันก็แยกเห็นชัดว่าอันนี้คือทิฏฐิแต่ว่าทิฏฐิของผู้ประพฤติธรรมเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันแยกกันยากจริงๆเจ้าค่ะระหว่างทิฏฐิกับว่าเราศรัทธามากเราจึงพูด ไปแบบนี้เราจึงเราจึงเชื่อมั่นแบบนี้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์หรือว่าเราจึงมีความเพียรแล้วเราก็เพียรใครจะว่ายังไงก็ไม่ว่าเราเราก็ยังจะเพียรแบบนี้บางบางทีมันก็ดูเป็นทิฏฐิอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์หรือบางทีก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์เราเราจะแยกแบบให้มันชัดๆยังไงได้บ้างเจ้าค่ะสำหรับทิฏฐิของผู้ประพฤติธรรมเนี่ยเจ้าค่ะ
ประเด็นก็คืออย่างนี้ เราเห็นศรัทธาที่เกิดขึ้นเป็นเราไหม เห็นความเพียรที่เกิดขึ้นในตนเป็นเราใช่ไหม เห็นสติที่เกิดขึ้นเป็นเราเห็นสมาธิที่เกิดขึ้นเป็นเราเห็นปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นเราอย่างเนี้ยเป็นทิฏฐิ มันเห็นเป็นอัตตาตัวตนไง ที่จริงมันคือสภาวธรรมมันไม่มีสัตว์บุคคลมันคือกระแสชีวิตในส่วนที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้นเอง มันเข้าไปแยกองค์ประกอบเหล่านี้ได้ และเราไม่ได้ไปบังคับบัญชาใดๆแต่มันให้เหตุปัจจัย การให้เหตุปัจจัยของความเพียรความเพียรมันถึงเกิดให้อาหารของสติสติมันถึงเกิดให้อาหารของสมาธิปัญญามันก็เกิดเงี้ย มันรู้ว่ามันไม่ใช่สัตว์บุคคลอัตตาตัวตนใดๆเลยไม่เข้าใจกระบวนการความเป็นไปของชีวิตแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ทิฏฐิแต่มันเป็นกระบวนการแห่งการ พัฒนากุศลให้เกิดขึ้นในกระแสชีวิต มันไม่ได้เห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนใดๆมันคือสภาวธรรม ฉะนั้นศรัทธาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีศรัทธาเรามีศรัทธา นะ ศรัทธาเป็นเราเรามีศรัทธาศรัทธาอยู่ในเราเราอยู่ในศรัทธามันไม่มีเรามันมันไม่มีไอ้ศรัทธาไม่ใช่เป็นเราเราไม่ได้ไปมีศรัทธาศรัทธาไม่ได้อยู่ในเราเราไม่ได้มีศรัทธาอยู่ในศรัทธานั้นนั้นมันไม่มีอัตตาตัวตนในศรัทธานั้นเลยศรัทธาเป็นสภาวธรรม ที่ว่าศรัทธามากเนี่ยมันมากก็เพราะว่าไปเห็นคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็เข้าใจด้วย ว่าศรัทธามันคือสภาวธรรมเกิดจากเหตุปัจจัยได้เหตุปัจจัยก็เกิดหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับใช่ไหม มันเป็นแบบนี้แม้ความเพียรเราเพียรพยายามไม่กลัวไม่ท้อเลยเนี่ยมันก็เห็นด้วยในความเพียรเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์บุคคลอัตตาตัวตนเนี่ยนะ มองเห็นอย่างนี้เห็นไหม ไอ้ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้ศรัทธามากไม่สนใจใครทั้งนั้นเรามีศรัทธาก็วิ่งกัน มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ทีเนี้ย ห้ามยังไงก็ไม่อยู่เนี่ยพวกศรัทธา ใช่ไหม มันก็เหมือนไงเราสามารถมองพระพุทธรูป ในบ้านในวัด แล้วเห็นเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเหมือนกัน บางทีเรา ไปไหว้ในอุโบสถโอ้นั่นพระพุทธเจ้า แต่ไหว้พระในบ้านกลับไม่ใช่พระพุทธเจ้า มันมันกลายเป็นมันกลายเป็นว่าเลยมันเลยเป็นแบบนี้ไหมอะไร โอ้พระในบ้านเราไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์สู้พระพุทธรูปนี้ที่วัดไม่ได้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ไม่พูดให้ไปวัดนะไปวัดเนี่ยไปเพื่อฟังพระสัทธรรมเพื่อประพฤติธรรมอะไรก็ว่ากันไปสภาพเอื้อสิ่งแวดล้อมมันเอื้อกว่าอะไรกว่าอันนั้นต้องยอมรับอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจด้วย เริ่มเห็นภาพไหม